ไปหลบกันไปไปหลบไปหลบ เห็นปะวะ ก็เพิ่งรู้นะว่าโอ้โหลดช้า เขาอาจจะเดินมาที่แรกก็ได้เขาอาจจะเดินมาตรงนี้ที่แรก หลบก่อนละ กลัว <laughs> เรากลัวจ้ะ ก็เพิ่งรู้ว่าตัวละครจิตวิทยาคนเขาก็ค่อนข้างจะแย่งกันเล่นนะเนาะ มาจริงด้วยมาจริงด้วย ไปแล้วใช่ไหมไปแล้วเนาะโอเค โอเค ขอปั่นเด้อสู ปั่นแล้วจ้า นั่งไปก่อนนะโค แม่งลากมานี่ ออกก่อน ยังไงจะโซนไหม โซนโซนโซน ยั่วเขาหน่อยยั่วเขาหน่อย จังหวะยังไม่ดีเท่าไหร่ในการฮิว เอาคู่เลย มาเราฮิวให้ก่อนแล้วกัน โอเคเขารับนะ ถ้ามีเอฟเฟกต์ประดับจะสวยมากเลยนะจริงๆ ไม่เข้าใช่ไหม งั้นเข้านะ ไป เฮ้ยเฮ้ย เอา เอา กำแล้วครับ อุ้ย เพื่อนไม่หลบสายอ่ะ เราช่วยแล้วนะเนี่ยฮิวเราหน่อย ติดท้ายอยู่เหรอ อ๋อไม่ต้องสินะ อะไรกันเนี่ย ไปไหนแล้ววะมองไม่เห็น เขาอยู่ตรงเนี้ย ไปยัง ไปแล้วใช่ไหม ไปแล้วใช่ไหม เดี๋ยวกลับไปปั่นเครื่องเก่าแล้วกันนะ เธอ เธอ เธอฮิวเราหน่อย ฮิวเราหน่อย นะ ขอบคุณครับ เอาลันจวน โดนตีเปล่า นั่นไง ไม่ฉีดน้ำหอมมาลูก <laughs> ทำไม เอา อหย่างวะ ลันจวน เกิดอะไรขึ้น What happened to you โอ้แสดงว่ากดไม่ติดแน่เลย เป็นเหมือนกันแหละ เข้าใจ เข้าใจ ผมรู้ว่าคุณก็เคยเป็น <laughs> เขามาได้แล้วเนี่ย ไปหลบกันไป ไปหลบ ไปหลบ เห็นปะวะ ว้าย <laughs> ทำไมกูโดนแทนแล้ววะ ว้าย ดักเหรอคะ เห็นนะ หลงเหรอ หลงเหรอ เหมือนจะหลง <laughs> ไปแล้ว เขาไปแล้ว เขาไปแล้ว ก็อยากฮิวให้แต่ไม่ไหววะ เมื่อกี้เขาน่าจะปั่นค้างเครื่องนี้ อ๋อใช่ มีเพื่อนเขามาก่อนละ เมื่อกี้เจ้าจี้มาก คือเอาจริงๆเทเลเขามาทันนะเนี่ย เทเลเขามาทันนะเอาจริงๆ ค่อยๆ ค่อยๆ ยังไง ยังไง เจียไง เจียไง คือมันไม่ทันแล้วแหละรู้ ทันด้วยนะ ช่วยทัน แต่ก็ไม่ทันเฟดอะ ไป ไปเลย อ้าว What? เก๋ไม่มีอะดรีนาลีนเหรอ เก๋ไม่มีอะดรีนาลีน ชิบหายละ เปิดอยู่ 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 เปิดแล้ว เปิดแล้วจ้า เพื่อน เพื่อนออกมา อยู่นี่เลย อ้าว ไม่มาหน่อยเหรอคะ ไม่มา ไม่มาหน่อยเหรอ เขาไปแล้วนะ ขอฮิวอีกสักทีเถอะนะ ขอฮิวก่อนจาก คือรอนักบวชเขาใช้วาร์ปมา อ้าว ไม่ทัน ไม่ทัน ยังไง ลันจวนอ่ะ ลันจวนอยู่ไหน ลันจวนอยู่ไหน ฮัลโหล ลันจวน ลันจวน โอ้โห โอเค ขอโทษนะ เราไปละ เสมอจ้ะ โอเค อุ้มนานนานเนาะ ฮันเตอร์เรา อุ้มนานนานอ๋อ มันอุ้มนานเพราะเอาลงห้องวี เอ้า เฮ้ยเดี๋ยว กูเห็นคนยืนนิ่ง ฮัลโหล เฮ้ย อย่าลงไปกันเยอะดิ เฮ้ย ทำไมอีฟนิ่งงั้นน่ะ เกิดอะไรขึ้นวะน่ะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นน่ะ มึงตีห้องวีกันเหรอ พวกเขาไปตีห้องวีหรืออะไร <laughs> มันเกิดอะไรขึ้นตรงนั้นวะน่ะฮะ น้ำหอมรอดแล้วใช่ไหม รอดยัง โอเค มันจะรอดแล้ว โอเค นั่นแหละ สวย เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นน่ะ นายอีฟนิ่งนิ่ง